สวัสดีครับ ผมนาย Kiti kawiradej รหัสนักศึกษา หกสามสี่เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตในการประเมินหรือการวัดระดับความรู้สึก หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า Glasgow Coma Scale ครับ การวัดระดับความรู้สึกหรือการวัดระดับความ Glasgow Coma Scale นะครับ มี สาม อย่างด้วยกันครับ ที่เราจะประเมินหรือวัดระดับนะครับ คืออันดับแรกครับ คือการลืมตาครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า eye opening อันดับที่สองครับ คือการสื่อขะสื่อสารครับ เรียกอย่างหนึ่งว่า verbal response ครับ และก็การเคลื่อนไหวครับ เรียกอย่างหนึ่งว่า motor response ครับ การอันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะประเมินนะครับ เราต้องสำรวจข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลของของผู้รับบริการหรือว่าคนไข้ก่อนครับ ดูประวัติการเจ็บป่วยทั้งอดีต ปัจจุบัน แล้วก็ประวัติการแพ้ยา การรับประทานยาครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะเริ่มกันเลยครับ คนไข้ครับ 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 ครับ ผมนาย Kiti kawiradej เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาประเมินในการรับความรู้สึกทางระบบประสาทและสมองของคนไข้นะครับ เรียกอย่างหนึ่งว่า Glasgow Coma Scale ครับ อันดับแรกนะครับ เราจะสื่อสารกับคนไข้ก่อนนะครับ คนไข้ทราบไหมครับว่าช่วงนี้เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนครับ
กลางวันค่ะ
คนไข้ทราบวันที่ไหมครับ ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าค่ะ
อืม ครับ คนไข้ชื่ออะไรครับ
ชื่อธีกาสุภงามค่ะ
อายุกี่ปีครับ
สิบเก้าค่ะ
ครับ ครับ เราจะมาทดสอบการเคลื่อนไหวของคนไข้นะครับ รบกวนคนไข้ยกแขนข้างขวาขึ้นหนึ่งข้างครับ ครับ เอาลงครับ ยกแขนข้างซ้ายขึ้นอีกหนึ่งข้างครับ ครับ เอาลงครับ ยกขาข้างซ้ายครับ หนึ่งข้างครับ ครับ ลงครับ ข้างขวาครับ ครับ ขอบคุณครับ อ่ะ รบกวนคนไข้อีกหนึ่งวิธีนะครับ รบกวนคนไข้ยกแขนขึ้นโดยการต้านแรงของของผมนะครับอ่ะยกขึ้นเลยครับ โอเคครับ อีกข้างหนึ่งครับ ครับ วางปล่อยลงครับ ลงขาครับ ต้านครับ โอเคครับ ปล่อยครับ อีกข้างหนึ่งครับ โอเคครับ ปล่อยครับ ของคนไข้อยู่ในระดับปกติทำตามคำสั่งได้นะครับอ่าต่อไปนะครับ เราจะทดสอบการการทดสอบทางด้านรูม่านตาของคนไข้นะครับ เราจะตรวจนะครับ เริ่มเลยนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ เราจะมาสรุปในการทดสอบ Glasgow Scale ของคนไข้นะครับ Glasgow Coma Scale นะครับ คืออันดับแรกนะครับ การลืมตาครับเรียกอีกอย่างว่า eye opening ครับ อยู่ในระดับ สอง ครับ เพราะว่าลืมตาเมื่อคนไข้รู้สึกเจ็บครับ ต่อไปครับคือ verbal response นะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าการสื่อสารครับ อยู่ในระดับที่ ห้า นะครับ คนไข้มีการสื่อสารที่พูดได้คุยได้ไม่สับสนครับ แล้วก็ลำดับต่อไปครับ คือการเคลื่อนไหวครับหรือ motor response ครับ คนไข้อยู่ในระดับที่ หก นะครับทำตามคำสั่งได้นะครับ ครับ ต่อไปนะครับคือการตรวจขนาดของรูม่านตานะครับ ของคนไข้อยู่ในระดับปกติครับ คือ สองมิลลิเมตรครับ อยู่เป็นปฏิกิริยา ดี เอ็กซ์ ทู Ribose I ครับ ครับ วันนี้นะครับเราจบการสาธิตในการตรวจระบบประสาทการแสดงความรู้สึกเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ